สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมวิเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวอาเซียน หลังบีจีปทุมยูไนเต็ดชนะคายา 1-0 และผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้าย รายการ AFC Champions League ฤดูกาล 2021 โดยเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์หลังบีจีปทุมชนะคายา 1-0 กันก่อนเลยนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า ภาคภูมิใจในตัวคุณ มุมมองท่านต่อมาครับ Man of the Match คือแซคแบนสัน คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เป็นเกมที่ดีสำหรับคายา FC แบนซอนเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ภาคภูมิใจในตัวพวกคุณทุกคนอย่างมากเลย พวกเราทำได้ใกล้เคียงอย่างมากแล้ว ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมามีมุมมองว่า ผมคิดว่ากรรมการตัดสินได้ลำเอียง2ครั้ง อย่างน้อยบีจีปทุมต้องได้2ใบแดงนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆในแต่ละเกม การที่ไม่มีการแข่งขันในลีก มันส่งผลกระทบอย่างชัดเจน ยอดเยี่ยมเลยคายา FC ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวสั้นๆว่า ยังคงเป็นเกมที่ดี มุมมองท่านต่อมาครับ ยินดีด้วยนะ เป็นเกมที่ดีมากเลย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เป็นการต่อสู้ที่ดีและฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยม แม้ว่าฝนจะตกลงมาอย่างหนัก มีฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นเรื่อยๆในแต่ละนัด แบนซอน เป็นผู้รักษาประตูดาวรุ่งอนาคตไกล ควรให้เขาได้ลงเล่นตั้งแต่ต้นเกม หวังว่าคุณจะสามารถเอาชนะได้ในนัดสุดท้ายที่พบกับเวียดเทลนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ขอให้ฟื้นกลับมาได้ในเกมถัดไปนะ เกมรับดีแล้ว แต่ก็แย่เล็กน้อยในเรื่องของสภาพอากาศ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า แม้แต่ผู้บรรยายก็ยังไม่เชื่อเลยว่า ผู้ตัดสินให้ใบเหลืองกับโอมุระได้ยังไง รู้สึกเสียใจกับคายาอย่างมาก คุณสมควรได้ผลเสมอ แบนซอนเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม คอมเมนต์ท่านมาครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะ คายา พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า รู้สึกภาคภูมิใจกับทีมคายาอย่างมาก พวกคุณต่อสู้ได้อย่างกล้าหาญ มุมมองท่านต่อมาครับ รู้สึกภาคภูมิใจกับพวกคุณอย่างมากเลย พวกคุณทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยในวันนี้ เกือบจะเสมอได้แล้ว เฝ้ารอชมการยิงประตูสุดสวยจากสโมสรฟุตบอลคายา คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ในเกมนัดสุดท้าย ลองให้ผู้เล่นดาวรุ่งตัวรุกลงสนามดูบ้างสิ อย่างเบดิกและกาโยโซ บางทีพวกเราก็น่าจะลองให้โอกาสพวกเขาดูบ้างนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ BG คงจะยังไม่พึงพอใจเท่าไหร่เพราะว่าคิชิกับกัมบะ ยังคงแข่งขันกันเพื่อแย่งโควต้ารอบน็อกเอาท์ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอาเซียนหลังบีจีปทุมชนะคายา 1-0 กันบ้างนะครับซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่จะเป็นชาวเวียดนามครับ โดยท่านแรกเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ไม่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอีกแล้ว มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ BG แข็งแกร่งมาก ทีมระดับท็อปของเอเชีย คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ประเทศไทยเป็นเมืองพุทธ แต่พวกเขาไม่ได้เรียนรู้ที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนและมีความสงบสุขในจิตใจเลย โชคดีนะไทยแลนด์จากเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อมาก็ยังคงเป็นชาวเวียดนามครับ ทำไมดูเหมือนว่าชาวอาเซียนจะเกลียดเวียดนามมากเลยอะ จากนั้นก็มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ก็พวกเราไปล้อพวกเขาก่อนจะโทษใครได้ล่ะ แล้วก็มีชาวเวียดนามอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ก็พวกเราไปล้อพวกเขาก่อน แพ้ก็ว่าอับอายมากแล้วแต่ในโพสต์นี้ มีหลายคนไปคอมเมนต์โง่ๆเพื่อล้อเลียนคนไทยฉันเห็นแล้วก็รู้สึกอับอาย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดเล่นกับเวียดเทลไปอย่างเต็มที่แล้ว คอมเมนต์ถัดมาก็ยังคงเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า บีจี ปทุมคือความภูมิใจของอาเซียน ลุยไปเลย บีจี ปทุม ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ประเทศไทยได้โควต้า4สโมสรเวียดนาม1สโมสรสิงคโปร์1สโมสรและฟิลิปปินส์2สโมสร เข้าร่วมแข่งขันในรายการ AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่ม แต่มีเพียง บีจี ปทุมเท่านั้นที่มีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ช่างน่าเสียดายสำหรับโซนอาเซียน แม้ว่าออสเตรเลียจะถอนตัว และสโมสรจีนใช้ผู้เล่นเยาวชนแต่สโมสรอาเซียน ไม่สามารถเปลี่ยนมันให้เป็นโอกาสได้ จากนั้นก็มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า วีลีกยังคงมีการแข่งขันอีก7นัดภายใน23วัน จากวันที่31กรกฎาคม ถึงวันที่23สิงหาคม แล้วก็ยังมีอีก10นัดในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก แล้วก็มีชาวอินโดนีเซียเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า สโมสรในอาเซียนส่วนใหญ่ไม่มีทุนเพียงพอเมื่อเปรียบเทียบกับสโมสรของเกาหลีใต้และญี่ปุ่น บางสโมสรก็มีทุนเพียงพออย่างเช่นบาหลียูไนเต็ด JDT และการท่าเรือ FC เป็นต้น แต่กลยุทธ์ในการซื้อขายย้ายตัวผู้เล่นของพวกเขายังไม่ดีเพียงพอ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ระดับความสามารถของผู้เล่นท้องถิ่นของพวกเรายังคงแตกต่างจากพวกเขา ต่อมาก็มีชาวเวียดนามอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ปิดท้ายว่า สโมสรของไทยลีกระดับท็อปเท่ากับสโมสรของเจลีกและเคลีกในระดับกลางๆสโมสรของไทยลีกระดับกลางๆเท่ากับสโมสรระดับท็อปของวีลีกมาเลเซียลีกสิงคโปร์ลีกและฟิลิปปินส์ลีก ดังนั้นผมคิดว่า ทีมอันดับ 1-2 ของไทยลีก ควรได้เล่นในรายการ AFC Champions League และสโมสรอาเซียนที่เหลือทั้งหมด ควรได้เล่นในรายการ AFC ครับ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังบีจีปทุมผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์รายการ AFC Champions League ฤดูกาล 2021 กันบ้างนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม โดยท่านแรกเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ยินดีกับ BG ด้วยนะ เวียดเทลไม่มีประสบการณ์ในรายการ ACL แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะ ขอให้โชคดี มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียครับ เวียดเทลอยู่ที่ไหนเหรอ ไม่สามารถผ่านเข้ารอบได้ใช่ไหม จากนั้นก็มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า พวกเขาเป็นทีมระดับกลางๆน่ะ แล้วก็มีชาวเวียดนามอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า เวียดเทลกลับบ้านแล้วไปนอนซะ ผมเป็นชาวเวียดนามนะ แต่ผมไม่ชอบเวียดเทล ผมชอบฮองอัญญาไลและเกียรติศักดิ์ ผมหวังว่าใน ACL ครั้งต่อไปฮองอัญญาไลจะสามารถผ่านเข้าไปเล่นได้นะ ต่อมาก็มีชาวเวียดนามอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ว่า เวียดเทลเป็นทีมระดับกลางๆของเวียดนาม เวียดเทลแค่โชคดีที่ได้เป็นแชมป์วีลีก จากนั้นก็มีชาวเวียดนามอีกท่านเข้ามาแย้งว่า ทีมระดับกลางๆแต่ได้เป็นแชมป์วีลีกและปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ 2 ตามหลังฮองอัญญาไลอยู่ 3 คะแนน พูดตามตรงเลยนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นสโมสรอื่นๆในวีลีกก็คงจะเป็นเหมือนกันนั่นแหละ รายการ ACL มันแตกต่างจากวีลีกและ AFC ครับนะ แล้วก็มีชาวเวียดนามอีกท่านเข้ามาเสริมเม้นบนว่า นี่เรียกว่าทีมระดับกลางๆเหรอ จากนั้นก็โพสต์เกี่ยวกับตารางคะแนนวีลีกในปัจจุบันนะครับ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า นี่คือสโมสรที่ดีที่สุดในอาเซียนอย่างแน่นอน ส่วน JDT นะเหรอ ไม่ได้อยู่ในประเทศของผมหรอก ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ขอแสดงความยินดีกับ BG ปทุมด้วยนะ คุณคือสโมสรที่ดีที่สุดในอาเซียน ขอให้ BG ปทุมโชคดีในรอบน็อกเอาท์นะ ด้วยรักจากเวียดนาม มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า ยังคงเป็นทีมที่ดีที่สุดในอาเซียน ความภูมิใจของอาเซียน #JDT คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามครับ พวกเราควรอยู่ร่วมกันในฐานะพี่น้องร่วมภูมิภาค ขอแสดงความยินดีกับตัวแทนจากประเทศไทยด้วยนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียตั้งคำถามว่า แล้ว JDT ล่ะ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับสโมสรไทยด้วยนะ บีจี ปทุมยูไนเต็ด ที่ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์รายการ AFC Champions League ขอให้ทีมของพวกคุณโชคดี และหวังว่าจะผ่านเข้าสู่รอบลึกๆได้ และทำให้ภูมิภาคอาเซียนภาคภูมิใจ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวฟิลิปปินส์ครับ เวียดนามอยู่ที่ไหน ชาวเวียดนามหลายคนมักจะอ้างว่าเวียดนามผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลก จากนั้นก็มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า แล้วประเทศไทยล่ะ อยู่ที่ไหนในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่ 3 แล้วเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า <laughs> ประเทศไทยผ่านเข้ารอบคัดเลือกรอบ 3 ฟุตบอลโลกมา 2 ครั้งแล้ว แต่ล้มเหลว และเวียดนามล่ะ นี่เป็นครั้งแรกเหรอ ต่อมาก็มีชาวเวียดนามอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ว่า ไทยผ่านเข้าไปเล่นรอบคัดเลือกรอบ 3 มา 2 ครั้งแล้ว คุณไม่รู้เหรอ จากนั้นเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับใต้เมนต์นี้ว่า ดังนั้นก่อนที่คุณจะคุยข่มทีมไทยในกีฬาฟุตบอล ต้องมั่นใจก่อนว่า ประเทศของคุณผ่านเข้าไปเล่นรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายเป็นครั้งที่ 3 แล้ว มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียครับ JDT ไม่ได้อยู่ในประเทศของผม คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า โชคดีนะ เวียดนามเองก็มีดังวันลำผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายด้วยเช่นกัน ความคิดเห็นท่านต่อมาก็ยังคงเป็นชาวเวียดนามครับ ขอแสดงความยินดีกับสโมสรไทยด้วยนะ คุณคือตัวแทนจากอาเซียนที่ผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายจากเวียดนาม มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า ไม่ได้รู้สึกเสียใจเลยที่เดียโก้ย้ายออกจากทีมหนึ่งในประเทศของผม คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ยินดีด้วยนะบีจีปทุม พวกคุณคู่ควรแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ร่วมเชียร์ไปพร้อมกับแฟนๆชาวไทยนะ ความภูมิใจของอาเซียน ขอให้โชคดีในรอบต่อไปนะ มุมมองท่านต่อมาก็ยังคงเป็นชาวเวียดนามครับ ยินดีด้วยนะ ฉันหวังว่า บีจีปทุมจะคว้าแชมป์ ACL 2021 ได้นะ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ยินดีด้วยนะ ทีมแชมป์ของประเทศไทย ต่อมาก็ยังคงเป็นบทสนทนาของชาวเวียดนามนะครับ โดยพวกเขากล่าวว่า แม้ว่าเซเรโซโอซาก้าจะผ่านเข้าไปเล่นรอบ 16 ทีมสุดท้ายเรียบร้อยแล้ว แต่ดังวันลำก็ยังไม่มีโอกาสได้ลงเล่น เขาไม่ได้มีรายชื่อติดทีมสำรองด้วยซ้ำ จากนั้นก็มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ผมคิดว่าเขาได้เข้าร่วมกับสโมสรเซเรโซโอซาก้าก็เพราะว่ายันมาเป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมชาติเวียดนาม แล้วยันมาก็ยังเป็นเจ้าของสโมสรเซเรโซโอซาก้าด้วย ดังนั้นพวกเขาซื้อตัวดังวันลำไปเพื่อเหตุผลทางการตลาด แล้วก็มีชาวเวียดนามอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า มีหลายคนพูดว่าเขาจะได้ลงเล่นพบกับธีราทรและชนาทิพย์แต่ปรากฏว่าที่เขาได้ลงเล่นก็เพราะว่าเซเรโซเตะกับกวางโจวยู19 ก็เลยให้ดังวันลำได้ลงสนามบ้าง และคอมเมนต์ของชาวอาเซียนท่านสุดท้ายก็ยังคงเป็นชาวเวียดนามครับ ยินดีด้วยนะจากเวียดนาม ทีมของพวกคุณสมควรเข้ารอบอย่างมาก ขอให้โชคดีในรอบต่อไปนะ พวกเราจะเชียร์พวกคุณ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซีย หลัง บีจี ปทุมยูไนเต็ดผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้าย รายการ ACL 2021 กันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า ในความคิดเห็นของผมนะ ถ้าทีมเปิดซิปบันดุง ได้ไปเล่นในรายการ ACL พวกเขาจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้อย่างแน่นอน มุมมองท่านต่อมาครับ ยอดเยี่ยมไปเลย อย่างน้อยก็ยังคงมีทีมให้คอยติดตามชมในรายการ ACL ยินดีด้วยนะ บีจี ปทุม คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า มีเพียงแค่สโมสรไทยเท่านั้นที่แข็งแกร่งที่สุดในรายการ ACL ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ น่าเศร้าจัง ไม่มีแม้แต่สโมสรเดียวในอินโดนีเซียที่ได้ไปเล่นในรายการ ACL ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมามีมุมมองว่า มันทำให้พวกเรารู้สึกอิจฉา แม้ว่าพวกเขาจะเป็นแค่เพื่อนบ้านในย่านอาเซียนก็ตามเถอะ คอมเมนต์ท่านมาครับ บีจี ปทุมอยู่ในกลุ่มอ่อน ลองให้กลุ่มนั้นมีสโมสรจากญี่ปุ่นอีกสักทีมสิ จะเป็นยังไง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า มันถือเป็นเรื่องปกติที่แชมป์ไทยลีกจะสามารถผ่านรอบแบ่งกลุ่มรายการ ACL ได้ มุมมองท่านต่อมาครับ แย่จัง ไม่มีสโมสรจากอินโดนีเซียเลยแม้แต่ทีมเดียว คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า มันดีตรงที่มีอดีตกัปตันทีมเมืองทองยูไนเต็ดถึง2คนอยู่ในทีม ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มีทั้งอดีตผู้เล่นของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและเมืองทองยูไนเต็ดที่เคยเล่นในรายการ ACL มาแล้ว โชคดีมากสำหรับ บีจี ปทุม ที่สามารถนำพวกเขาเหล่านั้นมาไว้ด้วยกันได้ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า มันถือเป็นเรื่องปกตินะ ที่สโมสรไทยสามารถผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้ เพราะว่าพวกเขาเคยผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายมาแล้ว คอมเมนต์ท่านมาครับ หมดยุคแห่งความสำเร็จของทีมบุรีรัมย์แล้ว ตอนนี้บางกอกกลาสเข้ามาแทนที่ และความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซียท่านสุดท้ายกล่าวว่า หวังว่าพวกคุณจะตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะ นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลัง บีจี ปทุมยูไนเต็ด เอาชนะคายา 1-0 และผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้าย รายการ AFC Champions League ฤดูกาล 2021 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ